ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ เนี่ยไม่ต้องปวดหลังปวดแอวนะครับ ตัวนี้ครับผมง่ายๆเลยครับ ประหยัดแรงนะครับ เบาเวลาด้วยนะครับ เนี่ย ครับผมสวัสดีครับ นี่คือตัวช่วยในการหยอดเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ตัวนี้ พ่อแม่พี่น้องจะได้ไม่ปวดหลังปวดเอวนะครับ ตัวนี้ครับผมใช้งานง่าย ๆครับเนี่ยมาดูรอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้ครับผมเชื่อมเองกับมือนะครับ ตัวนี้รอยเชื่อมเชื่อมอย่างดีนะครับ ทนทานแน่นอนครับ ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ นี่คือเมล็ด พันธุ์ของเรานะครับ เป็นเมล็ดมะรุมนะครับ เพียงแค่เหยียบนะครับ เหยียบปุ๊บ หยอดเมล็ดลงไปนะครับปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ อย่าลืมบีบนะครับ ตัวนี้ครับผม ง่าย ๆนะครับ เมล็ดก็ลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยประหยัดแรงประหยัดเวลานะครับ ตัวนี้ครับผมนี่ ปลูกถั่วดินนะครับ ผมปลูกเป็นร่องเป็นแนวอย่างนี้ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ครับผมเนี่ยครับใช้งานง่ายสะดวกเบาด้วยนะครับ ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับในราคาเพียง 490 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ 490 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ครับผม